สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kanya Servalli คนบ้านนอกพาลูกอินเตอร์เช่นเคยค่ะวันนี้เราจะมาทำพะโล้ไก่กันค่ะ มาดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมว่ามีอะไรบ้างค่ะนี่ก็มีผงพะโล้ที่เราซื้อสำเร็จรูปตามร้านเอเชียค่ะ แล้วก็มีปีกไก่และน่องไก่ ผักชีไว้โรยหน้าตอนทำพะโล้เสร็จแล้วก็มีไข่ไก่ ที่เราต้มปอกเปลือกเรียบร้อยค่ะ น้ำต้มสุก ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ สามเกลอค่ะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะน้ำตาลปี๊บแล้วเกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ นี่คือส่วนผสมที่เราจะเตรียมพะโล้ค่ะเราก็ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเตรียมแกงทำแกงพะโล้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ได้เทน้ำมัน ลงไปในกระทะนิดหนึ่งค่ะจะลงไปผัดเครื่องก่อนค่ะ เราจะใช้สามเกลอลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดสามเกลอให้ ให้เครื่องสามเกลอหอมก่อนค่ะ หลังจากที่เราผัดสามเกลอหอมเรียบร้อยเราจะนำ น้ำตาลปี๊บค่ะ ลงไปผัดใส่สามเกลอค่ะ ผัดน้ำตาลปี๊บให้ละลายกับสามเกลอที่เราได้ตำละเอียดค่ะ เติมน้ำไปนิดหนึ่งค่ะ จะได้ไม่ไหม้ หลังจากที่เราผัดสามเกลอแล้วน้ำตาลปี๊บละลายแล้วเราจะเอาไก่ลงผัดกันเลยค่ะ ผัดใส่สามเกลอเลยค่ะ วันนี้เราทำแกงพะโล้ใช้น่องไก่และปีกไก่ค่ะ เอาแล้วค่ะเราได้นำไก่ลงไปผัดใส่สามเกลอและน้ำตาลปี๊บแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้ไก่เข้ากับ เครื่องปรุงที่เราปรุงค่ะ หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปเลยค่ะน้ำต้มสะอาดค่ะน้ำต้มสุก และและไข่ไก่ค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะต้ม ไปเรื่อยๆจนกว่าสุกประมาณ สิบนาทียี่สิบนาทีค่ะแล้วเราค่อยมาชิมกันดูค่ะ เอาแล้วค่ะเราก็จะมาเติมผงพะโล้กันลงไปเลยค่ะประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมผงพะโล้ใส่ไปตอน กำลังต้มไก่เดือดๆนี่แหละค่ะและไข่เราจะเติมลงไปเลยค่ะ ผงพะโล้เราใช้สำเร็จรูปค่ะยี่ห้อนี้ค่ะเราอยู่เมืองนอกมันไม่มี ยี่ห้อเหมือนประเทศไทยเรามีแต่ยี่ห้อนี้เราก็จะใช้ยี่ห้อนี้กันค่ะ หรือถ้าใครสะดวกจะเติมตอนผงพะโล้ตอนเราเอานำไปผัดก็ได้นะคะ ผัดกับสามเกลอแต่เราใช้ตอนต้มน้ำเดือดๆลงไปเลยค่ะ เราก็จะปิดฝา ต้มไก่ให้ เปื่อยค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็ต้มไปยี่สิบนาทีค่ะ เอาแล้วค่ะหลังจากที่เราได้ต้มพะโล้ไก่ของเราไปประมาณสามสิบนาทีกว่าๆเราก็จะมาเปิดฝาดูนะคะ ว่าเนื้อไก่ของเราเปื่อยยังแล้วก็จะมาชิมรสชาติกันค่ะ ที่เราได้ต้มพะโล้ไป <coughs> นี่ก็พะโล้ไก่ของเราเนื้อไก่ของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันดูค่ะว่า รสชาติจะออกแบบไหน เนื้อไก่ของเราก็เปื่อยออกจากกระดูกแล้วค่ะ พะโล้ไก่ของเราวันนี้เดี๋ยวมาชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติพะโล้ไก่ของเรากลมกล่อมและรสชาติลงตัวพอดีค่ะเราก็จะมาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เอาแล้วค่ะหลังก่อนที่เราจะมาตักแกงพะโล้ใส่ถ้วยเราก็จะมาโรยผักชีกันค่ะเราจะโรยไปครึ่งหนึ่งค่ะ พร้อมปิดแก๊สเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวผักชีจะเปื่อยค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้โรยตอนโรยตักใส่ถ้วย ค่ะ มาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ นี่ก็คือแกงพะโล้ไก่ของเราค่ะได้สุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟไก่ของเราก็ลุ่ยซุยออกจากกระดูก กลมกล่อมมากเลยค่ะรสชาติ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แกงพะโล้ไก่ของเราค่ะไปเราไปรับประทานด้วยกันเลยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะ สวัสดีจ้านี่ก็คือ แกงพะโล้ของเราที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามาทานข้าวด้วยกันค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า แกงพะโล้ปีกไก่และน่องไก่ของเราจ้า แล้วก็มีไก่ทอด เนื้อปิ้งค่ะวันนี้ มาทานด้วยกันจ้าเมนูไก่จ้าวันนี้
เช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดียังติโน่
สวัสดีครับเจ้าชาว
ไข่พะโล้ของเราค่ะวันนี้ ปีกไก่ ลุยซุยออกจากกระดูก อร่อยไหมวาเลนวาเลนติโน่กินกับปิ้งเนื้อวันนี้ วาเลนติโน่จะไม่กินไข่พะโล้จ้ะ ไม่ชอบ รสชาติกลมกล่อม
แซ่บมาก
อร่อยมากๆเลย <laughs> ติโน่บอกอร่อยมากๆวันนี้กินกับปิ้งเนื้อวาเลน ไม่มีข้าวเหนียววันนี้ กินพะโล้ไหมวาเลนติโน่
บอ
ไม่เอาวันนี้ อืมอืมเบียร์อย่างนี้สิคะเดี๋ยวมันทิ่มตาไม้น่ะอืมแกเอาอย่างนี้มาเล่นเนี่ย
Passami un po' di acqua.
ไม่ต้องใช้ปากกัดจ้ะ หนูดึงออกอย่างนี้นะจ๊ะ
Hey.
เดี๋ยวมันจะทิ่มมาปากเอาทิชชู่ไหมเอาทิชชู่ต้อง take care ติโน่โลแกงพะโล้วันนี้ เมนูไก่
Uh, cavolo.
กินด้วยกันเด้อจ้าวันนี้เมนูไก่อร่อยไหมติโน่
ร้อนมาก
อร่อยมากๆไอ้มิมก็นั่งข้างๆป๊าป๊าก็นั่งฝั่งตรงข้ามนี่แหละจ้ะชิมปิ้งเนื้อติโน่ก่อนสิอร่อยไหมมันกับข้าวเหนียวน้องติโน่
Come si chiama questo qua?
กับข้าวสวยร้อนๆ
Mamma mia, che brutto.
ไก่ทอดข้าวจัดวันนี้ เดี๋ยวแม่จะลาคลิปก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับเมนูไก่พะโล้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไปจ้าแล้วเราจะรับประทานกันต่อจ้าสวัสดีจ้าเช้าเช้า
สวัสดีครับ ciao ciao.